ที่มากินเหล้ากับเราได้ป่ะ
จำเราไม่ได้หรอก
นี่ไอ้อาร์ตเนี่ย
เออเออเออหมูจะไปชี้มัน อาจารย์อยู่อย่างค่ะ หมูบอกว่าอย่าเพิ่งไปใกล้มัน พอ
ไอ้เฮียนั่นโดนระเบิดเต็มเลยน่ะ
ใครโดน
ไอ้เฮียนั่นน่ะ
หมูอย่าไปใกล้มัน
ควยมันอยู่ในก็ได้เปรียบดิสัตว์ จบยังไอ้สัตว์
วิ่งหนีไปเฮ้ยอย่าพึ่งไอ้เหี้ยหมีมันน่ากลัวนะเว้ย
ไปแล้วไปแล้ว
หายแม่งเลยไอ้เหี้ย อ๋ออามาเรียนสยาม